น้องเป็น ออทิสติกมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแล้วก็ รักษานะรู้ว่าเอ๊ะเป็นออทิสติกสังเกตไปประมาณเอ๊ะน่าจะเป็นออทิสติกรักษากันมา สองสาม ปีแล้วนะครับนะสังเกตจากการที่น้องพูดช้าพูดไม่เท่ากับเด็กวัยเดียวกันนะครับแล้วก็มีสมาธิสั้นนะ สิ่งที่ สิ่งที่ชอบนะสิ่งที่สนใจก็จะนิ่งได้นานๆนะครับนะนั่งนิ่งได้ครับแต่ว่าถ้าอารมณ์หงุดหงิดนะก็ สามารถบอกให้หยุดได้คือฟังเข้าใจกันอยู่นะครับไม่มีนิสัยก้าวร้าวอะไรนะครับแล้วก็ ของเล่นนี่โอ้โหน้องนี่เล่นเก่งมากเล่นรูบิกอย่างนี้เลยครับนะรู้จักที่จะขอโทษครับนะถ้าแต่ยังไงก็ตามน้องยังติดนิสัยชอบเล่นคนเดียวนะครับแล้วก็กินอาหารก็ยังกินอาหารซ้ำๆอยู่ครับนะผมเองเนี่ย ต้องออกแบบการรักษาเป็นพิเศษเลยครับเพราะว่าน้องมาจากต่างจังหวัดครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่า มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่านานๆมาทีนะครับแปลว่าจะมาเฉพาะช่วงปิดเทอม <laughs> บอกตั้งเงื่อนไขให้กับว่าจะมาเฉพาะช่วงปิดเทอมเนี่ยได้ประมาณเดือนหนึ่งทำยังไงให้ได้การรักษาเยอะๆนานๆครับผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นนี่เรารักษากันในสัปดาห์หนึ่งสามครั้งก็ได้นะครับเว้นวันสองวันก็มารักษากันได้เลยนะครับเว้นวันสองวันมารักษากันทีหนึ่งนะครับจะได้ว่าสัปดาห์หนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับก็ออกแบบการรักษาเพื่อให้สามารถรักษาแบบนี้ได้ไม่เกิดอาการที่มีอาการของการวิ่งซนหรือว่าการ alert ที่มากเกินไปจากการรักษานะครับ เอาแบบอย่างนั้นมาแล้วก็พอพ้นระยะปิดเทอมไปพอเปิดเทอมก็กลับไปเรียนเหมือนเดิมนะครับพอปิดเทอมก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือน้องที่เป็นตัวอย่างของการรักษาแบบนี้ที่พอรักษากันไปแล้วดูผลการรักษานะครับเดี๋ยวจะตามดูก็เว้นวรรคสี่เดือนนะครับช่วงที่เรียนอยู่แล้วก็กลับมาใหม่ในช่วงเปิดปิดเทอมอีกนะครับก็จะมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับว่าสองรอบของการรักษาแบบนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ รอบแรกเลยนะครับตอนที่อายุสิบขวบเต็มๆเนี่ยครับก็คือประวัติอย่างที่เล่าไปครับว่าว่า มาทำการรักษากันโดยที่ผมก็ให้การรักษาที่สามารถทำการรักษาเนี้ยต่อเนื่องกันในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ครั้งหรือ สามถึงสี่ ครั้งแล้วแต่ความสะดวกของคุณแม่ที่จะมารักษากันต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะครับนะ ถามว่า หลังจากรักษาต่อเนื่องกันแบบนี้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับนะสิบ ครั้งผ่านไปนะครับมีการติดตามกันพบว่าน้องพูดเก่งขึ้นครับนะจากเดิมที่บอกว่าพูดช้าพูดไม่เท่ากับเด็กในวัยเดียวกันเนี่ยมอสน้องพูดเก่งขึ้นเถียงเก่งขึ้นเล่าเรื่องได้ถึงแม้ว่าการเล่าเรื่องนั้นในประโยคจะเรียงสลับหน้าหลังกันอยู่บ้างนะครับนะพูดผิดบ้างนะก็ยังมีเจออยู่นะครับนะก็แก้ๆกันไปนะครับนะ แต่เดิมไม่ค่อยเล่นกับเพื่อนนะเริ่มเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าขัดใจก็ยังเถียงแหลกอยู่นะครับนะ รูบิกเล่นเก่งนะเหมือนเดิมเลยนะครับยังชอบเล่นรูบิกอยู่คือคล่องนี่ใช้แบบ finger click นี่โอ้โหคล่องมากเลยครับนะดูจากแล้วก็ศึกษาเองด้วยนะครับที่สำคัญคือไปดูจากในมือถือมานะครับแล้วก็ดูมาสอนมายังไงเนี่ยทำตามได้เลยครับนะก็มีความเฉลียวฉลาดพอสมควรเลยทีเดียวนะอารมณ์หงุดหงิดที่เคยมีหงุดหงิดอยู่บ้างนั้นเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมชัดเจนเลยนะครับนะแล้วก็รู้จักที่จะบอกว่าชอบไม่ชอบแบบไหนยังไงนะครับนะ แล้วก็ สามารถทัดทานคุณพ่อได้ว่าคุณพ่ออย่าพูดอย่างนี้นะไม่ชอบแบบนี้ไม่ดีนะครับนะแล้วก็น้องเนี่ยเคยได้รับประทานยาเมทิลเฟนิเดตครึ่งเม็ดครับนะตอนนั้นนี่ทานแล้วไม่ค่อยได้ผลดีอะไรเลยนะครับพอเริ่มต้นการรักษาด้วย TMS เนี่ยก็เลยคุณพ่อก็เลยให้หยุดยาไปเลยนะครับแล้วทำ TMS มาสิบครั้งนี่ทำทำปรากฏว่าทำจริงนี่คือทำวันเหมือนวันเว้นวันนะครับจนครบวันที่มาติดตามการรักษากันสิบครั้งเนี่ยครับนะผลลัพธ์อย่างนี้เลยที่เห็นนะก็คือเรียกว่าพอใจกันพอสมควรเลยนะครับแล้วก็น้องก็พักไปสี่เดือนครับ กลับมาอีกทีหนึ่งเป็นยังไงครับนะผมเลื่อนดูนิดนึงนะครับว่าใบทีหนึ่งเนี่ย เอากันง่ายๆเลยว่าคือดีขึ้นกว่าเดิมแล้วตั้งแต่คราวนั้นเนี่ยก็มาบอกกล่าวกันว่าพอมารอบใหม่นี่จะมารักษากันเนี่ยน้องก็เวลาพูดคุยเนี่ยเล่าเรื่องเก่งเรียงประโยคได้ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นในหลายๆด้านเลยนะครับอารมณ์ก็ดีขึ้นด้วยอยู่โรงเรียนเชื่อฟังครูไม่มีโวยวายทำตามสั่งได้นะครับนะแล้วก็ นอนหลับก็ดีครับนะยังมีอาการการกระตุ้นตัวเองอยู่บ้างตอนดูทีวียังนั่งโยกตัวอยู่คืออาการไม่ได้หมดไปสักทีเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เลยกลับพากลับมารักษาอีกรอบหนึ่งนะในรอบนี้ปิดเทอมหนึ่งเดือนเหมือนกันนะครับที่จะให้การรักษากันยาวๆโดยที่รักษากันในทำนองนี้แบบเดียวกันครับว่าทำทีๆในหนึ่งสัปดาห์นะวันเว้นวันประมาณนั้นนะครับนะ แล้วก็ผลการรักษาเป็นยังไงครับสิบครั้งอีกสิบครั้งนะครับในรอบใหม่นี้นะครับผลการรักษาก็คือ พูดคุยได้ยาวๆเล่าเรื่องได้ยาวๆมากขึ้นรู้เรื่องมากขึ้นอารมณ์ไม่เหวี่ยงแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเล่นกับเพื่อนๆได้ถึงแม้ว่าจะยังเล่นด้วยกันไม่ดีพอนะครับนะแล้วก็ยังคงชอบภาษาอังกฤษแล้วก็วาดรูปได้ดีมากๆเลยนี่คือผลลัพธ์ที่คุณพ่อแม่ พึงพอใจมากเรานัดกันอีกทีหนึ่งนู่นนะครับเดือนมีนา ปีหกเก้าปีหน้าเลยครับนะก็คือตอนปิดเทอมใหญ่ปีหน้าเลยที่จะมาดูกันว่าน้องๆเนี่ยยังคง รักษากันด้วยการ maintain เรียกว่าเป็นการรักษา maintain กระตุ้นเป็นช่วงๆไปเพื่อให้อาการต่างๆเนี่ยดีขึ้นได้มากๆเลยเนี่ยคือน้องเนี่ยเป็นน้องผู้ชายอายุสิบขวบแล้วนะครับมารักษากันเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกจนตอนนี้ก็คือสิบขวบเกินครึ่งไปแล้วนะครับแล้วก็โอเคเลยว่าน้องเนี่ยมีพัฒนาการต่างๆในการรักษาที่เห็นชัดเจนว่าดีขึ้นนะครับด้วยวิธีการที่ผมออกแบบการรักษาที่ไปสอดคล้องกับการที่สามารถทำการรักษา ที ทีหลายๆครั้งได้นะครับนะ